นี่ บ่เบิด บ่เบิด สุดโหด สุดโหด บ่เบิด โน่น โน่น มือหนึ่ง มือหนึ่ง กำนัน มือหนึ่ง มือหนึ่ง อาการนี้ โอ้ สูงลิบๆ เลยครับ <laughs> มาจากบ้านนา มาเคี่ยวปาล์มสูงนะครับ อยู่แถวๆ พกแชง เวียงสะ 30 กว่าไร่อยู่ประมาณ 10 ตันครับ นู่น มือหนึ่ง มือหนึ่ง <laughs> นู่น บ่เบิด บ่เบิด อัน ยกชูตะวันเลย เออ ยกชูตะวันเลย นี่ยังซีกเลยครับ ตอนนี้ นั่น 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 ไม่ได้ บ่เบิด ยกชูตะวันเนี่ย โน่น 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 มือหนึ่ง ร้อย <laughs>